สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมา ยังอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยากจะ <coughs> เสียงใหญ่ เฮ้ยแตกสาวหรือเปล่าไม่ใช่ คือ เมื่อวาน มีคุณพี่ท่านหนึ่งเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็เลยอยากจะมา พูดถึงว่า หลายๆคนไม่กล้าที่จะปล่อยมือหรือแบบว่า move on ออกจาก ความสัมพันธ์ตรงนี้บางคนเสียดายไม่อยากเลิก คิดถึง อะไรอีกบ้างนะ คิดถึงแล้วก็ คือเราสัมผัสได้ว่าเขายังขาดแคลนความรัก อะไรหลายๆอย่างที่มัน toxic จากข้างในอ่ะมันเลยทำให้คนรักของเขาอ่ะ คือ เราควรทำไงเมื่อความสัมพันธ์มามันถึงจุดหนึ่งที่มันพังแล้วอะ คืออีกฝ่ายอ่ะขอหย่าอะไรเงี้ย เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร ถ้าในเมื่อเขาไม่ต้องการที่จะไปต่อ สิ่งที่เราควรทำได้ใช่อยู่ถ้าพูดนั่งพูดตรงเนี้ยเราทำได้แต่ ท่านอื่นๆอาจจะทำได้ยาก แต่มันคือสิ่งที่เราควรทำค่ะ ถ้าในเมื่อคนที่เรารัก เขาไม่ได้มีความสุขที่จะอยู่กับเรา เราควรปล่อยเขาไปถ้าเขาเป็นคู่แท้เขาเป็นคู่ของเราจริงๆวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมา แต่ ในกรณีเนี้ยถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองข้างในอ่ะไม่มีการพัฒนาตัวเองจากข้างในการพัฒนาตัวเองในที่นี้ไม่ใช่การพัฒนาตัวเองจากเปลือกจากภายนอกคือการ พยายามทำให้ตัวเองสวยทำให้ตัวเองดูดีหรือแบบรวยมีเงินเพื่อให้คนที่เรารักอะกลับมาหาเราหรือเพื่อที่เราจะได้มีคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับเรา อันนี้มันคือเปลือกเป็นการสร้างเปลือกเพื่อให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าเป็นการสร้างเปลือกเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่าอันนี้เป็นวิธีที่ผิด คือ เท่าที่เราสัมผัสมาจากคนที่เขาเข้ามาให้คำปรึกษาเลยก็คือ เขาไม่รู้ว่าตัวเอง toxic เขาไม่รู้ว่าตัวเองแบบ เป็นคนที่ชอบควบคุม control แล้วก็เป็นคนที่ขาดความรักอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยถ้าเรา ยังต้องการให้ใครสักคนมาปฏิบัติกับเรามาแบบว่ามาเติมความรักมาคอยอยู่ข้างๆ แต่เราไม่ได้รัก อันนี้ไม่ได้เรียกว่าความรักแต่เป็นการ เห็นแก่ตัวเป็นการที่แบบว่า เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าว่ามีคนอยู่ข้างๆมีคนอยู่ใกล้ๆเราอันนี้มันไม่ควรเป็นแล้วมันไม่ใช่มันจะทำให้ ความสัมพันธ์มัน toxic คือเราไม่ได้รักกันอะแล้วอีกฝ่ายเขาก็หมดรักเราไปแล้วอะ เราพยายามยื้อเขาอยู่อะ เราพยายามยื้อเขา เพื่อให้เขาอยู่ เราลองคิดกลับกันดูนะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รักคนคนนี้แล้วอะ เราต้องการที่จะออกมาจากชีวิตคนคนนี้แต่เขาพยายามยื้อเราไว้อะแต่ใจเรามันไม่ได้คือมันไม่ได้จริงๆมันสุดแล้วอะเราลองคิดดูสิว่าถ้ามาเป็นเราเราต้องมาเจอแบบเจออะไรแบบเนี้ยที่มัน toxic ค่ะ ถูกควบคุม ถูกจับผิด ถูกไม่ไว้วางใจ ตัดสินต่างๆนานาแล้วถ้าเป็นเราอะเราอยากจะอยู่ไหมเราก็ไม่อยากจะอยู่เราก็อยากออกมาเหมือนกัน เราจะอยู่ไปทำไมอะ ในเมื่อ ไม่เคยไว้วางใจกันไม่เชื่อใจกัน ไม่มั่นใจในกันและกันไม่เชื่อในความสัมพันธ์เนี่ยคุณแค่คุณใช้ความคิดในด้านลบอะ แค่คุณใช้ความคิดในด้านลบอะ แค่คุณใช้ความคิดในด้านลบอะ เขาก็สัมผัสได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นพลังงานเนาะ มันคือพลังงาน มันคือพลังงานเลย เฮ้ย นี่แหละนะ ขออนุญาตนะคะ ไฟมันอยู่ไกล นี่แหละนะความสัมพันธ์ความรักแบบ มนุษย์มิติที่สามอะ นี่แหละนะความสัมพันธ์แบบมนุษย์มิติที่สามมันเป็นแบบนี้จริงๆมัน อุ้ย มันเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ความรักแต่มันเป็นความต้องการของเราอะแล้วการที่เรามาเจอความสัมพันธ์แบบนี้เราอย่าไปโทษเขาเลยว่า เขาทำตัวไม่น่าไว้วางใจเขา ดื่มเขาแบบเปลี่ยนไปเขามีชื่อเสียงแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเขาไม่สนใจเรา สิ่งหนึ่งที่เราควรจดจำและเรียนรู้และตระหนักรู้ให้ได้เสมอว่าเราอย่าลืมเลือกที่จะรักตัวเองเมื่อความสัมพันธ์มัน toxic เราลองหันกลับมาดูตัวเองสิว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราทะเลาะกันพยายามเคลียร์แล้วเคลียร์อีก เราเลิกไป ไปตัดสินเขาอะเลิกไปโฟกัสที่เขาว่าเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้เขาพูดจาอย่างนั้นเขาพูดจาอย่างนี้เขาทำตัวแบบนั้นเขาทำตัวแบบนี้ มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ไว้วางใจเป็นคนที่หึงหวงเขาทำให้เราไม่รู้สึกปลอดภัยถึงเวลาเขาไม่โทรมาตามนัดถึงเวลาเขาแบบไม่ทำในสิ่งที่เราต้องการที่เราเคยบอกว่าเคยตกลงกันไว้อะ คุณลองมาคิดดูซิว่าเขาแค่เขาทำงานอะ แล้วเขาต้องไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำสิ่งที่เขาอยากรัก สิ่งที่เขารักที่เขาอยากทำ แล้ว คนเนี้ยแฟนอะคนรักอะ สามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่แบบมาคอย control ว่าอย่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ชอบให้ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายเข้ามาเจาะแจะเข้ามายุ่งวุ่นวายคุณลองคิดดูสิว่า ในระหว่างที่เขาทำงานงานเขาจะเป็นงานอะไรก็ช่างอาจจะเป็นงานที่จะต้องไปพบปะเจอผู้คน คือเขาต้องมาแบบต่อสู้กับเจ้านายลูกน้อง คนที่เข้ามาคนที่มาขอคำปรึกษาคนที่ต้องเข้ามาใช้บริการ คนที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือ คือแบบ แค่นี้เขาก็เหนื่อยแล้วอะ แล้วเขาจะต้องกลับมาเจอคนรักที่งี่เง่าเอาแต่ใจแบบนี้ อีกเหรอแทนที่คุณจะให้กำลังใจให้ความเข้าใจ คือเราไม่สามารถไปห้ามให้คนอื่นอะ มารักมาไม่ให้มารักมาชอบเราหรือคนรักของเราได้ ถ้าเขาเป็นคนที่คิดดีคิดบวกเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ nice ที่ friendly อ่ะไม่ธรรมดาพลังงานเขาดีมันก็ต้องมีคนมาชื่นชมแต่เราจะต้องเชื่อใจเราต้องมาเรียนรู้เรื่องด้านพลังงานนะคะว่าเราต้องเชื่อใจเราจะส่งออกคลื่นความถี่ออกไปแบบไหนอ่ะ ไป control สถานการณ์ต่างๆที่ รอบตัวให้มันเป็นทิศทางไปในทิศทางที่เชิงบวกให้มากที่สุด มนุษย์น่ะ โดยเฉพาะคนไทยนะมนุษย์น่ะ มักจะคิดลบไว้ก่อนแหละ ไปเชื่อความคิดอย่างที่บอกเลยว่าไอ้สมองไอ้ความคิดตรงนี้มันเป็นเพียงแค่ มันเป็นจักรกลมันเป็นจักรกลมันเป็น เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเนี้ยที่ไม่ใช่เรา เรามันคือจิตวิญญาณตัวของพวกเราจริงๆนะเมื่อเราเริ่มใช้ความรู้สึกนะคะ เมื่อเราฟังความรู้สึก ลองกลับไปทำการบ้านตรงนี้กันดูนะฟังความรู้สึก